หญิงสาวคลั่งคอสเพลย์รายหนึ่ง สร้างความตกตะลึงแก่ผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์ หลังก่อเหตุตัดนิ้วนางของแฟนหนุ่ม แล้วนำมันไปใส่ไว้ในตู้เย็น เพื่อที่เขาจะไม่ทอดทิ้งเธอ แล้วไปแต่งงานกับคนอื่น เหตุการณ์นี้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์ โดยตำรวจในเมืองโอซาก้าได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินจากเหยื่อวัย 21 ปีที่ไม่เปิดเผยชื่อ เขาเล่าว่าแฟนสาวของตนเอง ซากิ ซาโตะ วัย 23 ปี ลงมือทำร้ายเขาหลังมีปากเสียงกันเกี่ยวกับการขอเลิก และร้องขอความช่วยเหลือจากตำรวจ แต่พอตำรวจเดินทางไปถึงอพาร์ตเมนต์ดังกล่าว พวกเขาพบตัวทั้งคู่ในสภาพที่ฝ่ายชายได้รับบาดเจ็บบริเวณแก้มซ้ายและจมูก จากนั้นเขาบอกกับตำรวจว่า นิ้วนางข้างซ้ายของเขาถูกซาโตะตัดทิ้ง และนำนิ้วที่จัดขาดไปนั้นไปแช่แอลกอฮอล์ใส่ไว้ในตู้เย็น จากการตรวจค้นห้องพัก ตำรวจก็พบหลักฐานนิ้วมือตามคำกล่าวอ้างจริง ในขณะที่ฝ่ายหญิงอ้างว่า เธอรักฝ่ายชายมาก และไม่ต้องการให้เขาไปแต่งงานกับคนอื่น หรือสวมแหวนแลกแหวนแต่งงานกับหญิงอื่น ทีมสืบสวนพบว่าซาโตะเก็บสมุดบัญชีเงินฝากและสมาร์ทโฟนของฝ่ายชายเอาไว้ในตู้เซฟของตนเอง และจากการสอบปากคำยังพบด้วยว่าครั้งหนึ่งฝ่ายหญิงยังเคยลงมือตัดหัวนมข้างซ้ายของฝ่ายชายด้วยในปี 2023 ครั้งที่เหยื่อยังอายุ 19 ปี และยังเป็นนักเรียนระดับมัธยมปลาย เขาไปเจอกับซาโตะโดยบังเอิญในกิจกรรมคอสเพลย์ทางออนไลน์ และตกหลุมรักรูปร่างหน้าตาที่น่ารักของฝ่ายหญิงในทันที หลังจากตามตื้ออยู่นาน ทั้งสองก็ตอบรับรักและคบหาดูใจกัน จนกระทั่งเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว พวกเขาก็ย้ายไปอยู่ด้วยกัน อย่างไรก็ตามพอเวลาผ่านไป ฝ่ายชายเริ่มรับรู้ถึงพฤติกรรมชอบควบคุมผู้อื่นของซาโตะมากขึ้นเรื่อยๆ ซาโตะบอกว่าเธอชอบผู้ชายสุภาพอ่อนโยน ยอมเชื่อฟัง และไม่ชอบผู้ชายที่ก้าวร้าว เธอยืนกรานต้องเป็นคนเก็บบัญชีธนาคารและโทรศัพท์มือถือของฝ่ายชาย และกำหนดให้ฝ่ายชายต้องขออนุญาตเธอก่อน ถึงสามารถนำบัญชีธนาคารไปเบิกเงิน หรือใช้โทรศัพท์มือถือได้ เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วตามหลังการโต้เถียงกัน จู่ๆซาโตะมีความคิดสุดช็อกผุดขึ้นมา ในข้อสงสัยที่ว่าหัวนมของผู้ชายจะโตกลับขึ้นมาหรือไม่ ถ้าตัดมันทิ้ง แล้วเธอก็ตัดสินใจทดลองความคิดดังกล่าวกับแฟนหนุ่ม โดยที่เขามีความหวาดกลัวต่อแฟนสาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เขาจึงยอมทำตาม ต่อมาในวันที่ 19 ตุลาคมปีที่แล้ว ซาโตะจู่ๆก็ตะโกนขึ้นว่า ฉันไม่ต้องการให้คุณไปแต่งงานกับคนอื่น และแลกแหวนแลกแหวนแต่งงานกับหญิงอื่น แล้วก็ลงมือตัดนิ้วนางข้างซ้ายของฝ่ายชาย จากนั้นก็นำนิ้วดังกล่าวไปใส่ไว้ในแอลกอฮอล์แล้วเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็น ชายรายนี้ยอมรับว่าที่ผ่านมาเขาเคยถูกทำร้ายร่างกายมาแล้วหลายครั้ง แต่ไม่ได้แจ้งความเจ้าหน้าที่ เพราะว่าเขาหลงใหลในความสวยของแฟนสาว เขาจึงไม่อยากแยกทางกับเธอ สุดท้ายแล้วฝ่ายหญิงถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย 3 กระทง และถูกยื่นฟ้องดำเนินคดีอย่างเป็นทางการในวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเธอให้การปฏิเสธคำกล่าวหา อ้างว่าฝ่ายชายเป็นคนตัดนิ้วของตนเอง ในการ์ตูนอนิเมะของญี่ปุ่น มีบุคลิกตัวละครที่เรียกว่ายันเดเระ ซึ่งกล่าวอ้างถึงใครบางคนที่ตอนแรกดูเหมือนมีความหวานแวว ดูแลเอาใจใส่และใส่ซื่อ แต่ต่อมาเปิดเผยให้เห็นถึงความหลงใหลคลั่งไคล้ แสดงออกทางความรักกับคนรักที่มากจนเกินไป และอาจถึงขั้นใช้ความรุนแรงกับคนที่ชอบ หรือคนที่มาขัดขวางความรักไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใคร เรื่องนี้สร้างความรู้สึกช็อกแก่ผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์ญี่ปุ่น โดยหลายคนบอกว่าพวกเขารู้สึกว่าบุคลิกตัวละครยันเดเระกำลังปรากฏในชีวิตจริง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะ